เอาจะเอาจะเอาเอ้ย โบผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV มากมายให้จับจอง คงต้องลองเข้ามาดูกันสักหน่อย ลิงก์เพจผมทิ้งไว้ใต้คลิป สวัสดีลูกเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะ เรามาเล่นอ้อยขวานกันนั่นเองนะครับผมมาเรามาเล่นสายขวานกันดีกว่าดูสิว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะอ้อย meta นี้ก็ค่อนข้างที่จะหลุด rank บ่อยนั่นเองนะครับผม หมดแล้วมันเป็นตัวที่เก่งมากๆด้วย แต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นไม่รู้เป็นไร ทำไมก็ไม่รู้ ผมจะฟาร์มให้มันครบกองนะฮะ ยังไงแล้วก็แบบว่า ฝั่งเราไม่ได้โซนเลนล่างมาแล้วหรือว่าโซนวะไม่เป็นไรเราฟาร์มไปแล้วช่างมันเถอะ
This lucky bag, it's for Airy.
<laughs> ช่างมันเถอะ
Whatever.
โอเค งี้เราน่าจะเคลียร์กลางได้อยู่นะ
I'll tear you apart!
เคลียร์กลางได้อยู่สวย อย่างนี้เราก็ได้เต็มนะได้เต็มได้เต็ม
When is this fight gonna end?
โอเค
I'm bored to
เป็นยีน่าฟาร์มใช่ไหมฝั่งนู้นอ่ะอ้าวโดนตันไป วันเดอร์โลม แจ๋วฮะแจ๋ว อ่ะอย่างนี้ได้มังกรเล็กฟรีๆเนี่ยฝั่งเรา ไป ขอน้อยเออโอเค
Dragon Flash!
ยีน่าปลาอย่างนั้นเหรอเอ้ยโอ้โหสไลด์ สไลด์มายิงจิ้วจิ้ว เฮ้ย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  <laughs> จุกจุกจุกอุ้ยอุ้ยโดนใบโดนใบโดนใบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Only weaklings need help.
อ้าว วิอุ้ยต่อยโดนด้วยเหรอ
Protection.
โอ้ย เออ
Now, whom to try it out on?
ไปละ <laughs> ไปละไปละ เกือบตายเอาฟลอเรนติโนรำ เกือบตายไม่น่าให้เลยเราไปโดนดักใช่ไหมเนี่ย ยังยังยังก่อน อืมเกือบเกือบแห้งโอ้โหไปขังอุ้ยสลิม ไม่ตายด้วยโอ้โห first blood เรียบร้อยฮะ
Promise you, I'll find you, Mother.
เอาเรื่องจัดจัด โอ้โหหอกไม่โดน หอกเผื่อเลยนะเนี่ย แต่เราได้มังกรมาเพราะฟลอเรนติโนไปตีให้นะฮะ ค่อนข้างเฟี้ยว มันก็จะฟาร์มเร็วมาก ฟาร์มเร็วกว่ายีน่าไปหน่อยนึง
I'll tear you apart!
นั่นแน่ นั่นแน่ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยไป เอาสักหน่อยไป เอาสักหน่อยไป เอาสักหน่อยไปเอาสักหน่อยไป เอาสักหน่อยไป <laughs> แน่
Dragon Slash! When's this fight gonna end?
สองวิ
I'm bored to death.
เออหืออยากหัวสองสลิงเข้าไปมาก ครึ่งหลอด ลองก่อนเล็กฮะลองก่อนเล็กเรื่อยๆรอเรื่อยๆรอเรื่อยๆมามามาเพื่อนมา เพื่อนมาครับเพื่อนมา หือ แล้วตอนนี้มันดักฆ่า
Only weaklings need help.
ไปเข้าไป คือไปด้านบนดีกว่า ของเราจะไม่โดนดักใช่ไหม
This lucky bag is for Ari. Whatever.
เฮ้ยโดดไม่ถึง เดี๋ยวมังกรจะเกิดเราต้องโซนมังกรให้ได้นะ เฮ้ยเฟรโนดัก อยากไปอยู่นะเพื่อน แต่ว่าขอเราขอฟาร์มบูก่อนได้ไหม
You'll see how sharp my dragon claws are in no time.
เหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้ว่าอยู่เยอะ นี่ไง ได้สามทีแล้ว แน่เด้งกลับเด้งกลับไปแล้วเด้งกลับ นี่ไงเจ็บเนี่ย อืม จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะเอาจะเอาเอ้ยพนิดเออพนิดไม่ไม่ออกสักทีบั๊กอยู่นั่นแหละ โอ้ฟาเรนติโนไหลไปถึงนู่นอย่างนี้ได้ป้อมอย่างนี้ได้ป้อม อย่างนี้ได้ป้อมนะอย่างนี้ได้ป้อม
Fight gonna end? I'm bored to death.
เรียบร้อยอย่าง นี้ได้ป้อม
I'll tear you apart!
อืมเดี๋ยวมาโหด ขอขอคลิปก่อนขอคลิปก่อน เออใช้ตีไปเลยใช้ตีไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ก่อนก่อน
Only weaklings need help.
ตันเอ้ยโอ้โหไม่ตาย ตายไหมไม่ตายว่ะ มันเราไม่มีอันตีอ่ะ โอ้ไม่ตาย อีกนิดเดียว
Dragon Slash!
เราไม่ติด Curse of Death อะถ้าเตลติด Curse of Death นะ
Get wrecked!
อ้าวมันวืดมันวืดโดนขังมันโดนขังฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนฟลอเรนติโน
With power! Try it out on.
โอ้โหฟลอเรนติโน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 เออโอ้ย เออสวยสวยสวยโอ้ยกำลังจะไปช่วยเลย <laughs>
An ally has been defeated.
ต้องการบนต้องการบน ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
Team has destroyed a tower. When is this fight gonna end?
โบ๊ะเข้าไป
I'm bored to
โบ๊ะเข้าไป อุ๊ยโอ้เฮ้ย <laughs> นี่ไงเอ้ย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 เป็นไงรอดรอดรอด เขาเรียกว่าโดดจุกโดดจุก โดดจุก วิล่าวิล่า ได้ไหม โอ้ เขาเรียกว่าผิว <laughs> เขาเรียกว่าพริ้วฮะพริ้วพริ้ว อืมไอรีนไม่ตายอ่ะ ก็เซ็ง แต่เรากันบนได้ก็ถือว่าดีนะฮะ
All right.
อืมไม่มีใครอยู่โอเค เฮ้ยเอ้ย <laughs> เดินโยก จังหวะโยกหลบนี่มันแบบมันมันเฟี้ยวมากเลยอุ้ยโดนโดนโดน ไปฮะลงไปเลนล่างฮะ
I promise you, I'll find you, Mother.
อืม ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ ขอป้อมละกัน หายไปไหนป้อมแตกกันนะ
Airy, whatever.
คือฆ่ากันน้อยมากนะฮะ สุดจะตึง เดี๋ยวผมต้องหาทางล้วงดีๆ อุ้ย เรียบร้อยฮะอ้าว เอ้ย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  เดี๋ยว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 ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้หาฟลอเรนติโนแป๊บไปไม่ได้ ไม่มีใครมาเราไปแล้วเพื่อนแต่ว่าเราเลือกไม่พอ ต้องขออภัย
Now, who to try it out on?
ต้อง ขออภัยจริงๆ
I'll tear you apart!
อืมเคลียร์ได้ไหมโอ้ยโอ้โหลำลำลำ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกี่ยวไม่โดนจบแล้วเลยล่างแตก
When is this fight gonna end?
อืมที่เราเกี่ยวไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ เกี่ยวผิด เกี่ยวผิดรัศมีนิดนึง ไม่งั้นไม่แตกกันด้านล่าง มาโซนหน่อยเพื่อน โซนหน่อยโซนหน่อย ไม่ได้ว่ะเพื่อนอยู่บน
I promise you, I'll find you, Mother.
อันนี้คือผมโซนก่อนนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ โอเค flick ไป flick ไปครับ flick ไป flick ไป เราทำให้มันกลัวก่อนก็ได้นะอย่างนั้น เออและตายไปแล้วตายไปเรามีสี่สี่วิ ulti แล้ว มี ulti เข้าเลย มาแล้ว เราโฟกัสป้อมก็คือโฟกัสป้อมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสี่คน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโดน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 ยังไงยังไง โอ้โหแรงมากเออหือโคตรโป๊ก สามศูนย์นะคือฆ่ากันน้อยมาก เกมเดือดๆครับเกมเดือดๆฆ่ากันน้อยจริงนึกว่าโปรลีก เดี๋ยวเราสองรอรอสองรอสองหนนะ
Dragon Claws.
เอ้ย <laughs> กดไม่ติดกด skill หนึ่งไม่ติดมันชนก่อน <laughs> เกือบเกือบเกือบแล้วก็สานโหนหน่อยเท่ๆแต่ว่าเราก็เราเราก็ได้อยู่นะ ยาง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  หลอกให้มันกลัวก่อนอุ้ยด้านล่างเยอะจริง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
โบ๊ะ ลึกมากลึกมากเพื่อนลึกมาก <laughs> ลึกมาก ตีบ้านไปดิตีบ้านไปดิเรียบร้อย ค่าน้อยนึกว่าโปรลีกนะฮะเกมนี้ <laughs> รีบจบฮะ สามสิบดาวเป็นไงฮะถึงจะไม่ได้โชว์เยอะนะฮะแต่ว่าการเดินเกมมันมันเดือดมากจริงๆนะฮะ เอาเรื่อง นี่ไงเอาอีกเรา การเดินเกมมันเดือดมาก สี่ศูนย์คือค่าน้อยมากดูดิ ดูสกอร์แค่สิบสองแปดเองนะแบบไม่ได้ค่าเวอร์เลยนะแบบ สกอร์เออสกอร์แค่นี้เองนะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็บ๊ายบาย